สวัสดีครับวันนี้วันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว ตัว รถสเกลชุดคิทครับจาก Boom Racing ครับ กล่องมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ตัวนี้เนี่ย อันนี้เป็นนี้ ตัวนี้เนี่ยเป็น รถแบบนี้เลยประกอบเสร็จมานะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นรถชุดแรกนะครับที่เขาออกมานะครับ เป็นตัวที่สามารถที่จะ ปรับฐานล้อได้นะครับ อันนี้เนี่ยช่วงล่างเป็นแหนบครับ ก็ที่ออกมาใหม่เนี่ย เหมือนอย่างนี้ทุกอย่างแต่ว่าช่วงล่างเป็นลิงก์นะครับ ผมก็แกะกล่องออกมานะครับก็ตัว body ก็จะเหมือนแบบนี้นะครับเป็น body ZIL นะครับสามารถที่จะเปิดฝากระโปรงได้นะครับ เปิดประตูได้เปิดกระบะท้ายได้นะครับนี่ ก็ body จะเป็นเหมือนกันเลยนะครับต้องมาทำสีเองนะครับสีก็จะเป็นอย่างเงี้ย นี่คือเซตที่เป็น body ก็เป็นแบบนี้นะครับที่อยู่ในกล่องนะไม่ได้แกะออกมาเดี๋ยวจะเก็บได้ไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็มีคู่มือในการประกอบแชสซีนะครับ คู่มือในการประกอบ body ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เขามีมาให้นะครับในชุดพิเศษเนี่ยจะมีผมสั่งมา3ชุดนะเบอร์10 19 20แล้วก็21นะครับ ที่เขามีมาให้เนี่ยสำหรับตัวแรกๆที่สั่ง pre-order ก็จะเป็นชุดเครื่องมือนะครับอันนี้1อัน แล้วก็เครื่องตัววัดน็อตให้อีกนะครับ1อัน ก็แค่นี้นะแล้วก็สำหรับตัว body ของตัวรุ่นนี้เนี่ยอันนี้ก็คือรหัส BR8013 นะครับเขาก็จะทำตัวนี้นะครับนี่ มันจะมีตัวเขาเรียกว่าเลข ของใครของมันนะครับอันนี้เขียนว่า AWB019X นะครับ ถ้าแล้วก็คือต่อไปก็จะเป็น 0 2 0 0 2 1อะไร ไล่ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถแต่ละคันก็จะมีตัวเลขคล้ายๆแต่เป็นเลขทะเบียนนะครับไม่เท่ากันนะครับไม่เหมือนกันนะครับ ก็อย่างอื่นโดยรวมแล้วเนี่ยตัวแชสซีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเหมือนกับตัวนี้นะครับซึ่งเหมือนยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาให้ดูทีละอันนะครับก็ มีตัว คานนะครับคานทำอะไรคานเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้นะครับ คานก็เป็นตัว80ครับ80แปลว่าอะไรก็คือ ตัวคานของบูมเนี่ยเป็นคานตรงนะครับนี่เหมือนคานรถจริงนะมันมีตัว BRX 70ครับก็คือมันจะสั้นนะครับคานมันจะแคบกว่านี้แล้วก็มี80แล้วก็90ครับซึ่งตัวนี้เป็นเขาใช้ตัว80นะครับซึ่งเหมือนกับตัวแหนบนี่นะครับเครื่องก็เหมือนกันครับเครื่องก็เป็นแบบเครื่อง2เกียร์ครับนี่แบบนี้ เราก็ต้องมาใส่พวกเฟืองต่างๆข้างในเองนะครับ เกียร์ transfer ครับเหมือนกันโช้คนะครับโช้คให้มา2แบบนะครับข้างหน้าเป็น70มิลข้างหลังเป็น80มิลครับเป็นโช้คสปริงนอกนะครับ เราก็ต้องมาใส่น้ำมันโช้คเอาซึ่งน้ำมันโช้คเนี่ยเขาก็มีมาให้นะครับเบอร์30นะครับ แล้วก็ในนี้ก็จะมีน้ำมันโช้ค มีจาระบี สำหรับใส่เฟืองจาระบีใส่เพลา แล้วก็ชุดเครื่องมือถอดล้ออะไรต่างๆนะครับหรือว่ายากันคายก็มีในนี้เลยนะครับ แล้วก็ในถุงนี้ก็จะเป็นพวกน็อตต่างๆนะครับเราก็ประกอบตามคู่มือได้เลยนะครับเป๊ะเลยนะครับไม่ยากนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นลิงก์นะครับ เป็นลิงก์ก็เขาก็ออกแบบลิงก์ได้สวยงามแล้วก็ดูแล้วมันมี ความแข็งแรงมากเลยนะตัวลิงก์ คานหน้าคานหลังนะครับเป็น80เหมือนกันนะครับ โช้คเพลา กลางก็เป็นแบบลักษณะนี้ครับ ก็จะเรียบๆนะครับ เพลาหน้าเพลาหลังนะก็มีความสวยงามแล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับตามสไตล์ Boom Racing เลยนะครับ แล้วก็ อย่างอื่นก็จะเป็นพวกแชสซีนะครับ แชสซีเขาก็สามารถที่จะปรับ ฐานล้อได้นะครับก็คือยืดหรือหดได้นะครับ ตัวแชสซีเนี่ยถ้าเกิดว่าหดสุดขนาดนี้ ก็คือ265นะครับฐานล้อของ body ก็คือ265เหมือนกันสามารถขยายได้ถึง285นะครับขยายแปลว่า ขยับด้านหลังเนี่ยออกมาเนี่ยได้ถึง285นะครับ แล้วเราก็หา body ใส่เนี่ยแชสซีก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ปรับระดับได้เนี่ยจะเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะมีตัวคล้ายๆเป็นเส้น บอกระยะนะครับเป็นคล้ายๆไม้บรรทัดนะแล้วเราก็สามารถที่ขยับ ได้แล้วก็จะมีตัวดามอีกทีหนึ่งนะครับแข็งแรงครับแชสซีก็ สวยงาม หูโช้คอะไรต่างๆก็จะเหมือนกับตัว ตัวแหนบนะครับ ก็หูโช้คมันก็จะเป็น หูโช้คที่สามารถปรับ ระยะปรับรูได้นะครับมีให้เลือกระยะ แล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้ คุ้มนะครับของ Boom Racing แล้วก็ในกล่องนี้นะครับเขาจะมีตัวเลเซอร์นะครับเขียนว่า ตามเลขเลยครับนี่เลข19เนี่ยข้างในก็จะเป็นเลข19แล้วก็เวลาเราแปะปุ๊บก็เนี่ยมันจะเป็น AWB 19นะครับไม่ซ้ำกันนะครับ แล้วก็ที่ต่างอีกอย่างก็คือตัวนี้ครับ ตัวยึดเกียร์ transfer เนี่ยตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะฮะ สำหรับ ซึ่งมันจะตรงเนี้ยสองอันเนี้ยสองฝั่งสองเขี้ยวเนี่ยมันก็จะไว้ยึดลิงก์นะครับซึ่งถ้าเป็นตัวแหนบเนี่ยมันก็จะเรียบๆอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย เพราะว่ามันไม่ต้องมีเผื่อให้ลิงก์มันไปจับตัวคานกับตัวแชสซีนะครับ ก็ ให้มอเตอร์สำหรับเปลี่ยนเกียร์มานะครับอันนี้ก็เป็นมอเตอร์ JX นะครับสำหรับเปลี่ยนเกียร์มีเกียร์1เกียร์2นะครับเป็นมอเตอร์กันน้ำนะครับไม่ใช่เป็น servo กันน้ำครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆนะก็อยู่ในนี้ครบเลยนะครับ body มี ครบ ยางล้อกับยางนี่เขาเป็นยางขนาด 1.5 นะครับ ล้อ 1.5 ยาง 1.5 Max Grabber นะครับก็มีความเหนียวนะครับแล้วก็มีสัดส่วนประมาณนี้ที่เราเห็นแบบนี้นะครับดูนี้จะชัดเจนนะครับ ก็ เล่นได้ดีนะครับเกาะได้ดีแล้วก็ตัว body นะครับเป็น ABS นะครับ สำหรับท่านที่ สนใจ รถรุ่นนี้เนี่ยก็ มาลองเลือกได้นะครับมีเบอร์อันนี้คือที่เราแกะมารีวิวนี่คือ19นะครับแล้วมี20 21นะครับราคา 21,900 บาทนะครับถือว่าคุ้มค่ามากนะครับสำหรับงานของ แบบนี้แล้วก็ใช้กับบูม เป็นผลิตภัณฑ์ของบูมเนี่ยเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยงาน เนื้องานของ ไม่ว่าจะแชสซีเกียร์คานเนี่ยมันก็ยังมีความเนียนตัวคานเนี่ยเขาจะมีน้ำหนักเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถจะทำให้น้ำหนักเนี่ยกดลงก็คือยิ่งน้ำหนักอยู่เตี้ยเนี่ยติดพื้นมากเท่าไหร่ก็ทำให้รถเราเนี่ยเกาะ พื้นนะครับจิกพื้นได้ดีมากขึ้นเท่านั้นซึ่งของบูมเนี่ยหนึ่งก็มีความแข็งแรงนะครับแล้วก็มีน้ำหนักเยอะนะครับแล้วก็งานเสียงสวยงานเนียนนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะมาดูของจริงเนี่ยก็มาได้เลยนะครับ ตอนนี้เราจะมีเป็น ชุดแหนบครับ แต่สำหรับท่านที่ซื้อรถแหนบไปแล้วเนี่ยในอนาคตอันใกล้เนี่ยเขาจะต้องออกมาชัวร์ๆก็คือ 1 ก็อาจจะเป็นแชสซีทั้งแชสซีเป็นลิงก์2ก็คือที่ชัวร์ๆก็คือจะเป็นชุดลิงก์นะครับ ซึ่งจะต้องเอาสามารถที่จะมาเปลี่ยนกับแหนบได้ ต้องเปลี่ยนอะไรบ้างเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนตัว เกียร์ transfer ตรงนี้ที่วางเกียร์ transfer เนี่ยมันสำหรับมีที่ยึดลิงก์นะครับ ก็เป็นหลักๆนะก็คือเนี่ยเอาเนี้ยเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็ จุดยึดลิงก์ต่างๆนะก็เดี๋ยวเขาก็ต้องมีออกมาให้นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าในราคาแบบราคาดีๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็ต้องมาทำสีแล้วก็มาเลือกเอาชุดไฟของเรานะครับ ใส่เองว่าชอบแบบไหนยังไงล้อ อยากจะใส่ล้อเพิ่ม ล้อนี้ไม่ชอบไปใส่ล้ออื่นยังไงก็เราก็จัดได้ตามใจชอบ แล้วก็ตัวอย่างตัวเนี้ย ตัว body เนี่ยมันก็สามารถที่จะเขาทำเป็นตัว กล่องนะครับ ไว้ใส่แบตเตอรี่ด้านหลังเนี่ย เพราะว่าด้านในไม่มีที่ใส่นะครับ ใส่ด้านหลังไม่ว่าจะเป็นรุ่นแหนบกับหรือว่ารุ่น ลิงก์ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ มัน body เหมือนกันเปลี่ยนเฉพาะช่วงล่างเป็น รุ่นลิงก์ดีกว่าแหนบยังไงก็คือมันจะมีการให้ตัวยืดยุบได้กว่าแหนบ เยอะนะครับ สำหรับท่านที่ชอบเล่นรถลิงก์เนี่ยอันนี้เขาเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่มีความคุ้มค่ามากนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางเรานะครับเราจะมีเว็บไซต์นะครับ ชื่อเว็บชื่อ RC Scale Thai นะครับ แล้วก็ เพจ Facebook นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านเข้าไปดูเว็บแล้วก็ชอบสินค้าชิ้นไหนยังไงเนี่ยแปลเป็นภาษาไทยไว้หมดแล้วครับ ก็ทักมาในเพจ inbox มาในเพจ Facebook นะครับ RC Scale Thailand หรือว่า Line ผมก็ได้ครับ Line แอดนะครับไอ้ Line เฉยๆ Line ID นะครับ ID Line HD Alien นะครับ เดี๋ยวเราจะส่งรูปแล้วก็พูดคุยกันต่อในนั้นนะครับ แล้วก็ Instagram ก็มีนะครับ RC Scale Thailand Shopee ก็มีชื่อร้านว่า Shopee ชื่อร้านว่ารถสเกลนะครับ แล้วก็ใน YouTube นะครับมีช่อง YouTube ชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับสำหรับท่านที่อยากจะรถเข้ามาลองเทียบอะไรเนี่ยก็มาโทรนัดแนะกันนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 ครับผมเอกครับ สวัสดีครับ